ไปต่อกันที่ทางอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการจับมือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน จัดกิจกรรม Regional Innovation Roadshow ภาคใต้ ครั้งที่ 1/2567 ติดตามครับ วันนี้นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนก็ได้มีการจัดกิจกรรม Regional Innovation Roadshow ภาคใต้ ครั้งที่ 1/2567 ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา ในการเปิดตัว Regional Innovation Business Platform และกลไกการสนับสนุนทุนโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่าสนช.ครับ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมอ.ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์รักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ และดร.สุรอัตสุภาจตุรัสรองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคมสำนักนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกล่าวเปิดงาน ซึ่งโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคใต้มีวัตถุประสงค์ครับตามนโยบายของภาครัฐที่ต้องการผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจโดยจะใช้ฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ให้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้ ผ่านแผนงาน Open Innovation ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา อุทยานวิทยาศาสตร์มอ.ได้มีการดำเนินการสรรหาและสนับสนุนผู้ประกอบการให้ได้รับการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมจากสนช.และก็จะมีโอกาสใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนธุรกิจอีกด้วยครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอบรมการพัฒนาโครงการนวัตกรรมให้แก่ผู้ประกอบการ SME Startup อาจารย์และนักวิจัยในภูมิภาคใต้ ได้รับความรู้ถึงกลไกการสนับสนุนทุนโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจและสรรหาสนับสนุนให้คำปรึกษาและพัฒนาข้อเสนอโครงการนวัตกรรมแก่ผู้ประกอบการในภูมิภาคภาคใต้นะครับเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมจากสนช.
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและกลไกหลักในการพัฒนาภูมิภาคใต้และประเทศโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาองค์กรและสังคมในระดับภูมิภาคและประเทศ ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมภายใต้วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยแห่งคุณค่าเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับแนวหน้าโลกที่มุ่งผลิตนักปฏิบัติการมืออาชีพสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระดับสากล ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำลนพิทักษ์รักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ในการดำเนินงานในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นเป็นปีที่ 3 ผ่านหน่วยงานเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาก็จะมีผู้ประกอบการที่สามารถพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมและได้รับเงินทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนรวมกว่า 89 โครงการ มูลค่าการสนับสนุนงบประมาณจากสนช.กว่า 90 ล้านบาท ดร.สุรอัต สุภจตุรัสรองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนเปิดเผยว่า สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมซึ่งก็ได้มีการริเริ่มจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้และเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการและคณาจารย์เพื่อสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ภาคใต้ให้มีความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ที่จะขอรับเงินทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนผ่าน Regional Innovation Business Platform ต่อไป ไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับของท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำในครั้งนี้ครับไปติดตามครับ
มหาวิทยาลัยนะครับจะเป็นหนึ่งในกลไกที่จะช่วยทำให้เกิดการผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของตัววิจัยนวัตกรรมให้เกิดเป็นความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความรู้นะครับทุกมหาวิทยาลัยเลยนะครับนั่นคือมีบริบทในการที่จะช่วยทำให้เรื่องขององค์ความรู้วิจัยนวัตกรรมเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วหลายงานวิจัยนะครับจะสามารถที่จะนำไปนำพาสู่เรื่องของการนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หนึ่งในนั้นคือเราถือเรื่องของประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งเราต้องการให้ตัวงานนะครับเอาไปใช้ได้และเราเชื่อว่า ทุกคนนะครับสังคมประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดทีเดียวครับ
ครับอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับและก็อุทยานศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้นะครับจริงๆแล้วก็จะมีบทบาทในเรื่องของการที่จะสนับสนุนการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์นะครับโดยร่วมกับเอกชน ร่วมกับนโยบายภาครัฐ และร่วมกับชุมชน เพื่อจะนำไปช่วยในการ พัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจของอุทยานวิทยาศาสตร์ที่เราก็ทำมาโดยตลอดในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามในการขับเคลื่อนนั้นเราก็จะมี กลไกต่างๆ เข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ การที่จะไปช่วยพัฒนาเทคโนโลยีกับภาคเอกชน รวมทั้งเรื่องของการที่จะมีเรื่องการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา และก็มีโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นเครื่องไม้เครื่องมือเอกชนมาใช้เพื่อการวิจัยนะครับ อันนี้เรามีอย่างครบถ้วนนะครับ
ณวันนี้เองเนี่ยนะครับทางสนชนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนบทบาทนะครับในการที่จะให้ทุนสนับสนุนกับผู้ประกอบการนะครับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเลยนะครับซึ่งบทบาทใหม่ๆของทางสนชเองเนี่ยนะครับเราจะมีบทบาทอยู่ในการ support ผู้ประกอบการในช่วงของท้ายน้ำครับเพราะว่าท้ายน้ำคืออะไรครับก็คือช่วงของการที่จะเอาผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเข้าสู่ตลาดนะครับแล้วก็พาเขาเนี่ยนะครับเข้าสู่ธุรกิจนวัตกรรมอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยนะครับกลไกต่างๆของสนชนะครับก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมนะครับให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงประเด็นนะครับกับ ผู้ประกอบการที่มีความต้องการหลากหลายมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่ผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะมาทดสอบตลาดนะครับหรือยังมีความไม่ค่อยมั่นใจว่าสินค้านวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตลาด ยังมีความต้องการหรือไม่หรือยังมีความเอ๊ะนะครับกับตลาดว่าเอ๊ะเขายัง มีความต้องการกับสิ่งที่เราทำอันนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ กับสิ่งนวัตกรรมตัวนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นกลไกใหม่ๆที่เรา ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อตอบสนองพวกนี้แหละครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่มีตลาดอยู่แล้วนะครับแล้วอาจจะมีปัญหานะครับในการที่จะนำสินค้านวัตกรรมเนี่ยนะครับเข้าสู่ตลาดแล้วก็นำสินค้าพวกนี้ สามารถที่จะเติบโตได้ในตลาดเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิด การสะดุดนะครับของทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ทุนใหม่ๆทางสนชเนี่ยก็จะมาช่วย support นะครับหรือช่วยปิด gap นะครับในเรื่องของเหตุการณ์ประมาณแบบนี้นะครับว่าเขาอาจจะต้องมีการทดสอบ standard ใหม่ๆหรือต้องการ ในเรื่องของตัวที่ปรึกษาใหม่ๆนะครับหรือว่าต้องการในการที่จะเงินทุนใหม่ๆนะครับเข้าไป feed เข้าไปในระบบให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็น บทบาทแล้วก็กลไกแล้วเงินทุนใหม่ๆของทางสำนักงานที่จะมาร่วมรังสรรค์นะครับที่จะมาสนับสนุนผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการในภูมิภาคใต้เราเองเนี่ยนะครับที่ มีสินค้านวัตกรรมอยู่เยอะมากครับแล้วก็มีโอกาสต่างๆในการที่จะ พัฒนานวัตกรรมเนี่ยนะครับยิ่งมีเงิน ฟีดเข้ามาเป็นกลไกใหม่ๆด้วยแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ผู้ประกอบการนวัตกรรมทางภูมิภาคใต้เองเนี่ยนะครับจะทำให้มีความพร้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นและสามารถเติบโตแล้วก็สามารถที่จะสเกลออกไปสู่ภูมิภาคโดยเฉพาะ ทางภูมิภาคที่ทางลงล่างครับคือทั้งมาเลหรืออินโดหรือสเกลขึ้นบนหรือไปต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับ
ครับเป็นโอกาสดีๆนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการอบรมการพัฒนาโครงการนวัตกรรมให้แก่ ผู้ประกอบการ SME สตาร์ทอัพอาจารย์และนักวิจัยในภูมิภาคภาคใต้เนี่ยนะครับได้รับรู้ถึงกลไกการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจและสรรหาสนับสนุนให้คำปรึกษาในเรื่องราวต่างๆด้วยนั่นก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ